บทที่เจ็ด When Ashes Speak เมื่อเถ้าถ่านส่งเสียงสะท้อนหัวใจ ความเงียบที่หนักอึ้ง หลังเปลวไฟลาวาดับลงสองร่างที่เหนื่อยล้าค่อยๆฟื้นคืนชีพในบรรยากาศที่คล้ายจะสงบแต่กลับแฝงความตึงเครียดที่จับต้องได้เซอานั่งพิงโขดหินทอดสายตาไปยังปล่องภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่น เอราลินนั่งข้างๆแตะมือเธอเบา หาหะ เสียงของเถ้าถ่านมันยังเล่าเรื่องไม่จบ เอราลินพูดเสียงเบา อดีตยังตามหลอกหลอนเราแม้ไฟจะดับไปแล้วก็ตาม เซอาพยักหน้า มันเหมือนกับว่าเรายังไม่ได้หนีพ้นจากมันจริงๆ เสียงจากอดีต เงามืดในใจของทั้งสองเริ่มกลับมาความทรงจำที่เจ็บปวด มือที่สามที่ซ่อนตัวในเงามืดของความรัก ความไม่มั่นคงที่เคยผลักไสกัน ข้าเห็นภาพนั้นอีกครั้ง มือที่สามที่เคยทำร้ายเรา เซอากล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ บางครั้งข้ากลัวว่าเธอจะกลับมาทำลายสิ่งที่เราเพิ่งสร้างขึ้น เอราลินดึงเธอเข้ามากอดอย่างแรง ข้าไม่ปล่อยมือเจ้าอีกแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฉากรักที่ลึกซึ้งและเปราะบาง ในความมืดที่แสนจะเยือกเย็นนี้ความรักของทั้งคู่กลับยิ่งเรืองรอง เซอาและเอราลินเริ่มจูบกันอีกครั้ง ไม่ใช่แค่จูบแห่งความหลงใหล แต่เป็นจูบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและการให้อภัย สัมผัสของพวกเธอช้าๆละเมียดละไมดั่งกระแสลมที่ผ่านยอดไม้ในป่า เผยให้เห็นความเปราะบางของหัวใจที่เพิ่งฟื้นฟู ข้าเคยคิดว่าการรักกันคือความแข็งแกร่ง เอราลินกระซิบขณะที่ริมฝีปากยังประสานกัน แต่จริงๆแล้วมันคือความกล้าที่จะเปราะบางกับกันและกัน การเตรียมตัวสู่สงคราม แม้ช่วงเวลานั้นเต็มไปด้วยความหวานซึ่งแต่พวกเธอรู้ว่าไม่นานจะต้องเผชิญการต่อสู้ครั้งใหญ่ระหว่างความรักและชะตากรรมของโลก โลกนี้ต้องการเรา เซอากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แต่ข้าก็อยากให้รู้ ข้าจะไม่ยอมสูญเสียเจ้าระหว่างทาง เอราลินจับมือเซอาแน่น ข้าเองก็จะสู้เพื่อเราเพื่อความรักที่เกิดจากเลือดและเถ้าถ่านนี้ คำมั่นสัญญาใต้แสงดาว กลางคืนที่ปกคลุมด้วยดวงดาว พวกเธอนั่งกอดกันใต้ต้นไม้ใหญ่แห่งป่าลึกลับที่เคยเป็นพยานแห่งรักและความเจ็บปวด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าสัญญาว่าจะรักเจ้า จนกว่าจะไม่มีเถ้าถ่านเหลืออยู่ในหัวใจ เซอากระซิบ และข้าจะเป็นเพลิงที่คอยปกป้องเจ้า เอราลินตอบ